สวัสดีครับท่านผู้ชม ยอด channel boxing กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับไฮไลท์ fight มันๆนะครับ
The standing 8 count is
วันนี้หยิบเอาไฮไลท์ fight มันๆของเจ้าอสูรร้าย เทอร์รี่ นอริสนะครับ ขึ้นชิงแชมป์กับจูเลียน แจ็คสัน นะเป็นแชมป์นะครับนอริสนี่คือ กำลังเป็นดาวรุ่ง นะในการที่จะ ขึ้นมาชิงแชมป์กับ คนซ้ายมือคือจูเลียน แจ็คสันในกางเกงสีเหลืองนะครับ นอริสกางเกงสีขาวนะนี่ยกแรกขึ้นมา อดีตมวยสากลสมัครเล่นนะครับเทอร์รี่ นอริสแชมป์นวมทอง ของอเมริกานะครับนี่ขึ้นมาวันนี้วัดฝีมือกับจูเลียน แจ็คสันในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทนะครับ นี่แจ็คสันนี่เป็นแชมป์นะ ขึ้นมายกแรกนี่ใส่กันเลยนะมวยคู่นี้ต่อยกันแค่2ยกนะครับท่านผู้ชมติดตามกันดูนะฮะ นี่นอริสก็เป็นเรียกว่า ฉายาคือเจ้าอสูรร้ายนะครับ โอ้โหหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายนะ ฮุกซ้ายฮุกขวานะรุนแรงจริงๆโอ้โหหมัดขวาหมัดนี้เข้านะจูเลียนแจ็คสันจูเลียนแจ็คสันเอาไงสวนไม่สวนนะกัดฟันสวนไป แต่ว่าโดนหนักๆนะทนได้หรือเปล่าทนของนอริสได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยโอ้ยโดน3 4 5หมัดเลยนะ โดนเข้าไปอีกนะหมัด ขวาตรงยาวๆโอ้ยอัปคัตซ้ายขึ้นบน นะ แจ็คสันนี่โดนถึงกับสะอึกไปเลยนะถอย ไม่เป็นจังหวะเลยตอนนี้ก็เดินเบียดเดินเบียดเดินเบียดเข้ามานะจูเลียนแจ็คสัน นะครับ นอริสก็พยายามใช้ footwork แล้วก็ออกหมัดโต้หนักๆเลย นะ นี่ เจ้าอสูรร้ายเทอร์รี่นอริสนะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เมื่อคู่นี้ต่อยกันเมื่อปี 2532 นะครับท่านผู้ชม นี่ จูเลียนแจ็คสันนี่เป็นแชมป์นะ นอริสนี่เป็นคน ขึ้นมาแบบว่าวัดฝีมือกัน เนี่ย ยกที่หนึ่งยังอยู่นะครับนี่1 นาที2 นาทีผ่านพ้นไป จูเลียนแจ็คสันก็ยังเดินเบียดนอริสอยู่นอริสก็อัดหนักๆเหมือนกันนี่นะทิ้งขวาหนักๆแล้วก็ฮุกซ้าย นะฮุกซ้ายขึ้นบนสกัดกั้นมวยเดินบุกนี่ได้ผลเลยนะฮะ นี่ใช้ สายตาเนี่ยโยกหลบไป นะฮะ ยังมั่นใจนะครับเทอร์รี่นอริส เจ้าอสูรร้ายเทอร์รี่นอริสเนี่ยยังมั่นใจ เดินบน footwork วนออกข้างๆจูเลียนแจ็คสันก็พยายามที่จะเดินใส่เดินอัดเหมือนกันนะครับอุ้ยนี่แลกกันแล้วนะแลกกันแล้วหมัดขวาแจ็คสันไม่ถึง นอริสนี่ยังโยกโยกอยู่นะ30 วินาทีของยกแรกยกที่หนึ่งนะครับ แลกยับกันไปคนละที ยับกันไปคนละที ยับกันยับอุ้ยโอ้ยนี่นะหมัด งัดด้วย นี่งัดอัปเปอร์คัตซ้ายของนอริสนี่โอ้โหสวยนะครับ แล้วก็ทิ้งขวายาวๆไป ทิ้งขวาไปอีกหมัดหนึ่ง
Something unusual for the champion, Julian Jackson.
โอ้โหนี่งัดด้วยอัปเปอร์คัตซ้ายหมดยกนะครับ อ้าว ขึ้นมายกที่2เลยนะครับนี่ จับตาดูยกนี้นะครับยกที่2เนี่ยเทอร์รี่นอริสก็พยายามแยส ด้วยยับซ้าย แจ็คสันก็เดินเบียดเลยนะ เรียกว่าปิดเกมได้ก็จะปิดเลยนะฮะดูจับตาดูจังหวะไหนนะครับโอ้ยนี่โดนของแจ็คสันเข้าไป นอริสนะนอริสโดนของแจ็คสันเข้าไปนะหมัดซ้ายดักทางนะวนออกซ้ายออกขวานี่จะดักเลย
You just have to get off. You have to let your hands go and
นะความ เก๋านะครับนี่
try to work the body, and he did try to do it there, Dan.
จูเลียน แจ็คสัน นะเดินเบียดเข้าไป
Terry Norris, who will at times
นอริสก็โชว์สเต็ ปโชว์สายตาพยายามที่จะ
during the course of a fight move in and out of the southpaw stance, and again a good
ออกข้างไป โอ้ยโดนหมัด ฮุกของนอริสหมัดนี้
left counter punch.
เรียกว่าเข้าเต็มหน้าผากเลย
You saw Norris,
2-3 หมัดนะฮะนี่โดนเข้าไปอีกโอ้ยโดนของนอริสเข้าไปอีกนะฮะ นี่ ชุดนี้ก็แจ็คสันก้มหลบไปได้นะฮะ นี่ดูในจังหวะที่แจ็คสันเดินเบียดเข้าไปนะครับ โอ้ยนี่ งัดด้วยอัปเปอร์คัตขวาทีหนึ่งแต่นอริสก็สปริงถอยหลังไปก่อน นะครับโอ้ยโอ้ยโดนนะนี่นอริสโดนไหม แจ็คสันเดินเบียดเข้าไปโอ้ยโดนฮะโดนแล้วนะครับนี่ 2-3 หมัดโอ้ยลงเลย bye bye เลยหลับสนิทสิทธิ์น้ำหลวงกรรมการโจคาเตสนับ นะพยายามที่จะลุกขึ้นนะแต่ไม่ไหวนะครับต้องโบกมือยุติการชกไปในยกที่2นะครับก็เป็นอันว่าจูเลียนแจ็คสันก็ ต่อยน็อกดาวน์เจ้าอสูรร้ายเทอร์รี่นอริสไปในยกที่2นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาวันนี้นะครับ ก็ต้องฝากกันไว้ชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยกันแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้คลิปหน้ากับไฮไลท์ไฟมันเจอกันใหม่ สวัสดีครับ